สวัสดีครับสองเฒ่าไกลบ้านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดปลาบางคล้านะครับผม ตลาดปลาบางคล้าเนี่ย เป็นตลาดปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะครับ เช่นกันครับผมเดี๋ยวผมก็จะพา พี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวไปชม ว่าในตลาดปลาเนี่ย มีปลากี่ชนิดนะครับ แล้วก็ ราคาเป็นยังไงบ้าง ที่นี่เขาขายทั้งปลีกทั้งส่งนะครับผม ตัวเดียวก็ขายครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ
ครับ วันนี้ครับผมก็จะ พาเพื่อนๆพี่ครับผมมาชมตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมตอนนี้ก็บรรยากาศเอาปลามาลงแล้วก็คัดไซส์ปลาเพื่อ ส่งขายนะฮะ
อาลีโป้4 โล
โซนที่ผมอยู่คือปลาดุกนะฮะจะเป็นปลาดุก ก็จะปล่อยจากรถนะฮะ ปล่อยจากรถลงมาแล้วก็มาคัดกันที่พื้นเลยฮะแล้วก็จะมีน้ำที่ข้างถ้าเพื่อนๆพี่ๆมานะฮะก็แนะนำให้ใส่รองเท้าบูทมา อย่างเช่นพี่ๆหลายท่านที่ใส่รองเท้าบูทตรงนี้นะฮะนี่ครับ วันนี้ผมมาผมไม่ได้เตรียมรองเท้าบูทมานะฮะ เดี๋ยวเราก็ จะชมไปด้วยบรรยากาศภายในตลาดไปก่อนแล้วกันนะฮะบรรยากาศภายในตลาด ในตลาดปลาบางคล้าก็จะมีปลาหลายชนิดมากฮะเดี๋ยวเราก็จะดูโซนของปลาดุกไปก่อน อันนี้เป็นโซนปลาดุกนะฮะ ปลาดุกก็จะปล่อยลงจากพื้นแล้วก็คัดไซส์กัน แต่ละไซส์ไปแล้วก็จะมีชั่งกิโล นี่คือกิโลนะฮะว่า ราคาต่อไซส์ต่อกิโลผมยังไม่ได้เข้าไปสอบถามพี่เขานะครับ นี่คือโซนปลาดุก ที่เขาก็เดินเข้ามาได้เลยครับถ้าไม่กลัวเปียกนะฮะ ส่วนมากเขาจะใส่รองเท้าบูทกัน อันนี้ก็เป็นไซส์นะแต่ละไซส์ที่คัดเสร็จแล้วก็จะใส่ ถัง เราก็แยกเป็นถังไว้ 3-4 ใบนะฮะนี่ครับ ก็มีปลาดุก แต่ละไซส์ก็ใส่ถังไว้เตรียมรอลูกค้า นี่ก็คือพี่ๆหลายท่านที่ทำการคัดไซส์คัดแยกปลานะฮะ หลังจากที่เราดูปลาดุกนะฮะต่อมาเราผมก็จะพามาดูมาชม ปลาจีนนะนี่ฮะปลาจีน ถัดมาก็จะเป็น ปลาในนะฮะนี่ฮะเป็นปลาใน ปลาจีนปลายี่สกนะฮะ ใช่ปลายี่สกไหมครับ
นี่ปลานวลครับ
อ๋อปลานวล อันนี้เป็นปลา
เรียกนวลจันทร์
อันนี้นวลจันทร์นะฮะ ส่วนยี่สกอยู่ฝั่งนี้ฮะ ความแตกต่างก็ ดูจะสั้นกว่ากัน นี่ฮะโลละ47 บาท พี่นี่คือราคาใช่ไหมครับพี่
นี่
ราคาใช่ไหมครับ
บ่าวน้ำหนัก
อ๋อน้ำหนักเหรออ๋อผมนึกว่าราคาครับ
ราคาต้องคุยกับ
อ๋อนี่คือน้ำหนักของราคาหนึ่งนะฮะ
แพงก็20 กว่าบาทเนี่ย
อ๋อถ้าเป็นยี่สกโลเท่าไหร่พี่
ตอนนี้เหรอ
ครับ
ราคา20หน่อยๆนะ
อ๋อถ้าเป็นยี่สก
ต่อโลนะ
กิโลละ20 บาทนะฮะ ถูกมากครับผม
บาท
เป็นตลาดปลาที่ถูกมากเลย
ไซส์ใหญ่ ไอ้เล็กกระดูกหน่อยไซส์ใหญ่ก็แพงหน่อย
ครับผมครับผม อันนี้ก็เป็น ยี่สกและนวลจันทร์ที่ถูกคัดแยกออกมานะฮะ มีปลานิลด้วยฮะ ด้านโน้นก็จะทำการคัดแยกปลานะฮะนี่ครับ เป็นตลาดปลาที่ใหญ่มากๆนะฮะปลาเยอะมากขายทั้งปลีกทั้งส่งเลยนะครับผม แนะนำเพื่อนๆมาก็เตรียมรองเท้าบูทมาเลยนะฮะ จะได้สะดวกสบาย นี่ก็เป็นตะเพียนนะฮะปลาตะเพียน อันนี้เป็นกองปลา ใหญ่มาก กำลังคัดเลือกคัดแยกกันเลยนะฮะ เป็นปลายี่สกปลานวลจันทร์เยอะฮะแถวนี้นะฮะ เราไปต่อกันเลยครับ นี่คือบรรยากาศภายในตลาดเลยนะฮะแยกกันสดแยกกันใหม่ลงจากรถเสร็จแล้วก็มาทำการแยกปลากันคัดไซส์คัดขนาด คัดราคานะฮะ มีทุกไซส์มีทุกขนาดมีทุกราคา เริ่มตั้งแต่20 บาทขึ้นไปนะฮะ จนถึง60 บาทที่ผมถามมาเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้ผมจะตามหาปลาสวายฮะตอนนี้ยังไม่เจอปลาสวาย เราเจอปลานิลเราเจอปลาดุกเราเจอปลาจีน ตอนนี้เรายังไม่เจอปลาสวายนะฮะ ตามหาปลาสวายกัน ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาชมการคัดไซส์ปลาใกล้ๆกันนะครับ มาชมการคัดไซส์ปลาฮะใกล้ๆเลย อันนี้คือปลาที่เทออกจากรถเสร็จแล้วนะฮะ เราจะมาทำการคัดไซส์ คัดปลาออกจากกันนะฮะ เหลือแต่ มีหลายปลาปลาจีนปลายี่สกปลานิลนะฮะ ปลาน้ำจืดเยอะมาก ท่านนาเขาก็ทำการคัดแยกกัน มีตะกร้าแล้วก็โยนกันเลยนะฮะคัดเสร็จแล้วก็โยนใส่ตะกร้า มีทุกปลาเลยฮะนี่ครับ ตะกร้ายาวไปนู่นเลยฮะ นี่ครับ น้ามีปลาสวายไหมครับ
มีน้อย
อ๋อปลาสวายมีน้อยนะฮะเมื่อ
เจอตัวของตัว
กี้ถามน้าแล้วว่าเราเจอหลายปลานะฮะตอนนี้เราจะเจอปลาสวาย อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับน้าบอกว่ามีน้อยนะฮะปลาสวายมาน้อย นี่ฮะ นี่คือปลาสวายนะครับ ปลาเนื้ออ่อน นี่คือการคัดแยกฮะโยนไปเลยนะฮะ จับไซส์เสร็จแล้วก็โยนไป ต้องใช้ความ ชำนาญมากฮะเพราะปลามีหลายไซส์มีหลายขนาดมากครับปนกันไป เป็นบรรยากาศภายในตลาดเลยฮะ รถก็จะมาลงปลาลงปลาลงปลาไว้นะฮะนี่ฮะลงไว้เสร็จแล้วก็ทำการคัดแยกยาวไปนู่นแล้วเยอะมากปลาเยอะมาก ตลาดปลาบางคล้านะฮะเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทราเลยครับผม หลังจากคัดแยกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาเตรียมขึ้นรถนะฮะ นะครับส่งให้ลูกค้า เตรียมตะกร้าไว้เยอะมากฮะ ครับ ปลานิล ปลาจีน เยอะมากครับผม มีทุกปลาเลยนะฮะที่นี่ถ้าเป็นปลาน้ำจืดนะฮะ ขายทั้งปลีกขายทั้งส่งมีหมดครับ เชิญได้นะฮะเราจะซื้อแค่ตัวสองตัวเขาก็ขาย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปปลาให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะฮะ ปลาวันนี้ที่เยอะที่สุดก็คือ ปลาจีนนะฮะ ปลาดุก แล้วก็ ปลายี่สกปลานิลนะฮะนี่ครับประมาณนี้ที่เยอะที่สุดที่ผมเจอวันนี้นะฮะ ว่าผมก็ถามหลายพี่ที่อยู่ข้างในหลายท่านหลายพี่ที่เขาทำงานที่นี่เขาบอกว่ามันแล้วแต่วันนะฮะบางวันก็ปลาสวายมาก็มาเยอะ มีหลายปลาที่เข้ามาแล้วแต่วันนะครับผมแล้วแต่เราจะมาเจอนะฮะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมาแล้วไม่ผิดหวังครับ ปลาน้ำจืดเนี่ยเยอะมากครับผม ทั้งปลีกทั้งส่งราคาถูกมากเริ่มต้นตั้งแต่20 บาทขึ้นไปนะฮะ เชิญเพื่อนๆพี่เข้ามาชมมา ซื้อมาหาได้เลยนะฮะที่ตลาดปลาบางคล้านะครับผม